บทสวดถอดถอนสิ่งอัปมงคลทั้งหมด บ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ทำงานของท่าน ไม่รู้ว่าเจอสิ่งอัปมงคลมาตั้งแต่ภพในชาติไหน ท่านเปิดฟังทุกวัน เปิดสวดทุกวัน ให้บริเวณบ้านของท่าน บริเวณที่ทำงานของท่าน หมดสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย บทสวดนี้เป็นบทสวดตั้งแต่โบราณกาลมา ท่านได้ฟังเป็นประจำ จะทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยสงบปลอดภัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เวสะภุสะ นะโมพุทธายะภะคะวะโต จตุมหาราชาสุขโตจุติ นะมัตถุมหาเวสสุวรรณโน มหาลาโภภวันตุเม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุอุกาสะ ข้าพเจ้าจะขอเชิญกราบไหว้ถึงพระอิศวรผู้เป็นเจ้าจงเสด็จลงมาดูมิตรอำนาจพระคาถาทั้งครูบาสิทธิเตโช ท่านจึงให้กูไปเรียกไปหาเอาทิพย์พระมนต์อันใดได้ให้เข้ามาอยู่ในปากของข้าพเจ้า พุทธังมาเลโสโสโสมาเลมะมะ โอภะคาถาเจ้าเอ๋ยจงมาเข้าตัว ข้าพเจ้าในการบัดนี้อิติสนธิจงลงมาบังเกิดเป็นพระคาถาเข้ามาในปากของข้าพเจ้าในวันก็เป็นวันดี ข้าพเจ้าจะทำการพิธีให้เสียงของข้าพเจ้านี้ดุจดังเหมือนฟ้าผ่า ไม้ใหญ่ในแสนทวีป ข้าพเจ้าจะเป่าพระมนต์นี้ให้ไปถูกเข้าพระเขาสุพระสุเมรุที่มันทศหรือก็ทสุมทราย ทั้งฝูงผีทั้งหลายก็กระจุดกระจายหนีหาย อาโอมนะโมพุทธายะธัมมายะ สาธุอุกาสะอุกาสะอุกาสะ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระเพชรฉลูเทวา ท่านจงเสด็จลงมาอยู่บ่าซ้าย ข้าพเจ้าจะขอเชิญพระนารายณ์ท่านจงเสด็จลงมาอยู่บ่าขวา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระพรหมท่านเสด็จลงเป็นลมปราดของข้าพเจ้า จะขออัญเชิญอารัธนาพญานาคท่านจงเสด็จอยู่เป็นสร้อยสังวาล ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระการท่านจงเสด็จลงมาอยู่ในเป็นหัวใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดให้จงประสิทธิให้แก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อขออย่าได้หน่ายขอเชิญพระครูปจิยายที่อยู่ในน้ำในถ้ำพระคูหาข้าขอเชิญท่านขึ้นมาให้ช่วยข้าพเจ้าทั้ง แปดหมื่นห้าพัน ทั้งภควาสัทธานาโถนะโมตัตถังเทวารุกขังวารขันติอุกาสะสุวรรณทิตวาประสิทธิเตโชไวโยนิจจังสิทธิราโภวิรันตารังประสิทธิพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังขอให้จงประสิทธิ์พระวันตุเม อิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วจะขอยกขึ้นใส่วางคิ้วจะถวายไหว้นมัสการเหนือเศียรต่างประทูปทุกเทียน ทั้งทุกทั้งเจ็ดประการประกอบไปด้วยแปดปองสิ่งชั้นสีสุวรรณจำตริดจำรัดรัศมีแสงใสสีสุนทรโอวาทสีวิราชเลิศแล้วจะผัดแผ้วผิวผุดผ่องทั้งสองทั้งแห่งธรรมชาติอันวิเศษข้าพเจ้าจะขอสรรเสริญคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระพระนางโพสพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสังฆเจ้าสิบสี่คุณพระอาจารย์สิบคุณพระธรรมหารแปดคุณพระแม่คงคาสิบสองคุณแม่นางธรณียี่สิบเอ็ดคุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสี่คุณอาสรห้าคุณอักขระสามสิบสามคุณอัตถวาสคุณนิสวาสคุณปัสสวาสคุณดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณพระปัญญาคุณพระอโสดาคุณพระสกิทาคาคุณพระอรหันตาคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งประสมเประเก้าเข้าด้วยกันคุณศีลพระบารมีคุณพระทานบารมีคุณขันติบารมีคุณปภาพระบารมีศักดิ์เสกเลขยันคุณตะกุดและพิสมรผ้าประเจียดและมงคลคุณทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จบชื่อว่าไตรปิฎก คุณภายนอกคุณภายในคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีบารายโกฏคุณพระฤาษีดาบทคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์คุณพระสมจิตมีฤทธิ์คุณพระปฐมร่มเจดีย์คุณพระมเหสีสมโพธิคุณพระพิจิตรและสามเณรคุณพระสังไกรประแถนคุณพระโมคครา คุณพระสารีบุตรคุณพระกริยสิงเห คุณข้าพเจ้าจะขอระลึกถึงคุณพระพุทธคุณังคุณพระธรรมคุณังคุณพระสังฆคุณังคุณพระบิดาทคุณังคุณพระมารดาทคุณังคุณครูอาจาริยทคุณังข้าพเจ้าจะทำสิ่งใดขอให้ประสิทธิ์แก่ตัวข้าพเจ้าในการบัดนี้เทอญพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังนะโมนะมามิหังประสิทธิ พระอินทร์ท่านเป็นเจ้าท้าจงเสด็จลงมาตั้งฟ้าและดิน ตั้งสมุทรสายสิญจน์อันอุดม ข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ พระจุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดยอดกันพระไตรปิฎก พระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสรณคม ทั้งพ่อหมอเอกพระพุทธขีเนกพระพุทธขีนาย พระนารายณ์พระกัจจายเถระ พระโมคคัลลา พระสารีบุตร พระพุทธพระธรรมพระควัมบดี พระศรีมหาโพธิ์พระสารีริกธาตุ พระแก่นจันทร์พระศรีรัตนใจเจ้านั้น ท่านจึงให้กูมาตั้งพระราชองค์การ เบิกบ้านและเบิกป่า เบิกฟ้าหิมพานต์เบิกพระพุย เบิกพระพาย เบิกพระพิรุณ พระเพิงพระการ ท่านจึงให้กู้ตั้งศาลสารพัดศัตรู กันและปัดเสนียดจันไรกันที่ชั่วทั้งหลายอย่าระคายมาพบพาน ทั้งพระธรณีสารอย่ามาผ่านมาต้อง เธอจึงให้กูตีเชือกบ่วงบาทของปลอกลัดคน โดยมณฑลที่ท่านว่าไว้ เธอจึงให้กูมาผจญต้นไม้ใหญ่อันมีผี ดังคกสีแหลกกระเดือง กูจะตั้งสารพัดพิธี ทำโขนทวารบานประตู ขุดคูแลบ่อ ปิดท่อปิดทาง ปิดบึงปิดบาง ปิดทวางและถมสระ ปั้นรูปพระและรูปเทวดา ปั้นรูปภาพนานา ภาพเจรจาและจอหนัง ขนันผีพายตายไม่ดี กาสังสีผีตายโหง ต่อโลงและโกดฝา ทำศาลาหน้ามุก สีสุกไม้ไผ่กับปลายไปตะวันตก แมลงมุมตีอก หูกกในเรือน เรียกเพื่อนตามกัน เสาเรือนตกน้ำมัน ไม้ลังนางเรียง ที่เกี้ยงที่เกาะที่ลุ่มที่เอียงที่วนที่วังที่กระพังน้ำขัง ผึ้งต่อจับรวงรังไม้หักทับที่ปลวกขึ้นในแดน ตะกรวดแล่นขึ้นเรือน ไก่เถื่อนเข้าบ้าน งูเหลือมขึ้นล้าน แล้งจับหลังคาข้าวสารแช่น้ำงอกขึ้นเป็นใบ ตะไคร่ออกดอกเห็ดงอกเต่าไฟ สัตว์ขึ้นไปไข่บนฟูกบนหมอน วัวควายสีจักเขาหักเขาคอน เขาย้อนสลักหน้าเด่นหางดอก สีข้างพอกฟันหัก ปักประตูผี ฟันลายมิมีเงาหัวพิกล หญิงชายขาคนนอนกลนอนคลาง นอนหลับตาค้างน้ำลายไหลนอง หมอร้องเป็นเสียงค้อง เรือร้องเป็นเสียงช้าง กล้วยออกปีด้านข้างกลายเป็นดอกบัว ผีให้ผีหัวทำให้คนกลัวตัวสั่นละทวย สำริดทองขาวแตกร้าวกระจาย หัวแหวนสลายเขี้ยวงาพิการ ปิดพระสมุทรขุดพระทวาร ขึ้นล้านถล่มขึ้นช้างกันล่ม หวีผมกลางคืน นอนละเมอเพ้อเหมือนคนบ้า น้ำซับชายพา หมาขึ้นหลังคา หมาขึ้นกระดอมข้าว นกเข้านกแสกบินแถกเอาขวัญ ลันเข้าที่นอน หมาแม่ลูกอ่อนคาบลูกขึ้นเรือน หมาเยี่ยมหน้าต่าง เห่าซบเซาหาวนอน ต้องอธิกรณ์คือคาโสตรวน ชายไม่มีเมียหญิงไม่มีผัว ไม่มีเงาหัวตกบ่อตกเสาตะลุงช้าง ปลูกเรือนวาง